อันนี้คือการร้องเพลงบนเครื่องบินนะครับ
บ้านของพี่ทำนา ทำนา
โอ้ยร้องเพลงเพราะด้วยอ่ะ
พี่กรณ์ก็ร้องเพลงนี่
พี่กรณ์เอาร้องเอาฮา
ปลูกข้าวทุกเมื่อ
ไป
โอ้ my god
Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Alpha ครับ Ready for departure ครับ
Foxtrot Foxtrot Alpha clear for takeoff runway 16.
Clear for take off ครับ runway 16 ครับ พร้อมนะครับ
ค่ะ
ไป ไป
โอ้
เนี่ยไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะ
<laughs>
โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาที่100 ฟีตแล้วนะครับผม เนี่ยเหมือนเครื่องบินใหญ่ปะ
เสียวกว่าค่ะ <laughs>
เอาไม้ไว้ใกล้ปากหน่อย
เพราะว่าเราเห็นไง
เอาไม้ไว้ใกล้ปากหน่อย
อ๋อโอเค
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ประมาณ 1,500 ฟีต
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวลองเลี้ยววงกลมดูว่าเป็นยังไง
Amazing อยู่นะ
มันสนุกอยู่
อันนี้มันคือที่ไหนอะคะ
มันคือสมุทรสาครครับ อันนี้คือนาเกลือ มีทั้งนาพวกไอ้พวกบ่อปลาแล้วก็มีนาเกลืออะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้เราต้องร้องเพลงลง TikTok ละค่ะ
เอาร้องดิครับไหนบอกว่าจะขึ้นมาร้องเพลง
ได้ไหมขอดูวิวก่อนตอนนี้
เนี่ยต่อไมค์ให้ร้องเพลงเลย 3 4 5
มันขอ เปิดเนื้อก่อน บ้านของพี่ทำนา ทำนา
โอ้ยร้องเพลงเพราะด้วยอ่ะ
พี่กรณ์ก็ร้องเพลงนี่
พี่กรณ์เอาร้องเอาฮา
ปลูกข้าวทุกเมื่อ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
พี่กรณ์ต้องร้องด้วยเหรอ
ลองได้ไหมพี่กรณ์ลองได้
เอาร้องได้
โอเค
อันนี้คือการร้องเพลงบนเครื่องบินนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงผมมากับนักร้องว่ะ
แอนลองกลัวเครื่องบินดีกว่า
เลี้ยว ได้
เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป เธอรู้ไหม
เธอรู้ไหม
ในใจของฉันกลัวจะตาย
ใจของฉันกลัวจะ
<laughs> ลองตอบสิพี่กรณ์
ลืมเนื้อ ไป
โอ้ my god
<laughs>
อันนี้เสียวอันนี้เสียว
ไอเสียวหรอก
โอ้ my god
อันนี้เขาเรียกว่าเลี้ยววงกลมเลี้ยววงกลมเป็นไง
ไม่กล้าถ่ายคลิปเลย
ให้อีกรอบหนึ่งอ่ะให้ถ่ายคลิปอ่ะ
แป๊บนึง
<laughs> ต่อไปอีกรอบหนึ่งมันจะแบบไปทางนี้แล้วมันจะแบบสวยมากเลยนะเลี้ยวขวาไป
เหรอคะ โอ้ my god อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือเขา
อันนี้เขาเรียกว่า steep turn ครับ
โอ้
ก็คือการเลี้ยว
โอ้ my god
แบบ ปีกลึกหน่อย
โอ้ โอ้
เป็นไงครับ
เสียวมากมึนหัว
โอเคมียาดมยัง
เมียด
โอเค <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูศาลากลางน้ำดีกว่านะ ตอนนี้ก็ชิวๆบ้าง
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
เนี่ยเรากำลัง descend เขาเรียกว่าการ descend ก็คือการลดความสูงเราลงไปสักประมาณ500 feet เนี่ย เราจะอยู่ใกล้ทะเลละเวลาลงก็คือเขาห้ามลงเกินต่ำกว่า500 feet นะครับถ้าไม่ได้อยู่ตรงสนามบิน
ค่ะ
ก็จะลงได้ประมาณเนี้ย
อ๋อ
นี่ศาลาอยู่ด้านซ้ายเนี่ยคือเขาจะนั่งเรือมากันแล้วก็มาขึ้นตรงเนี้ย
แอนอยากรู้ว่าแล้วแผนที่คือมันดูยังไงอะคะ
มันจะมี GPS ครับแต่ว่านี้จอมันมัวนิดนึงอันนี้มันเป็นฝึกบินเราก็จะบินอยู่แถวนี้แต่ว่าเวลาเราบินเดินทางเราจะมี iPad อีกอันหนึ่ง
อ๋อ
เพื่อเอาไว้ดูแผนที่ครับผม
เพราะว่าแบบอย่างเวลาเราบินบนอย่างเงี้ยคือมันโล่งๆเลยแอนก็เลยสงสัยว่าเราแบบเราจะรู้ได้ไงว่าเราบินตรงไม่เอียงไม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเวลาบินเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะมีความเอียงปีกอยู่เนี่ยมันจะมีบอกอยู่
อ๋อ
แต่ว่าความจริงแล้วเวลาเรียนเนี่ยคือเราจะฝึกโดยการที่ใช้ดูแบบเส้นขอบฟ้าเพื่อให้สมมุติว่าเข็มพวกเนี้ยมันพังหมดพวกเครื่องวัดพังหมดเราก็ยังต้องบินได้อยู่
ค่ะ อ๋อ
อันนี้คือ สิ่งที่นักบินต้องทำได้ก็คือต้องบินกับเส้นขอบฟ้าได้เป็นไงสนุกปะ
ค่ะ ค่ะ
เออไม่ได้น่ากลัวโธ่
<laughs> อย่างนี้คือพี่กรณ์สามารถขับเครื่องใหญ่ได้ปะคะ
ไม่ได้ครับคือที่เราเรียนมันเป็นPPL license มันคือ private pilot license เป็นเครื่องบินส่วนตัวเครื่องบินพลเรือนแต่ว่าถ้าเครื่องใหญ่มันจะเป็น
อ๋อ
commercial pilot license
อ๋อก็ต้องไปเรียนอีกแบบหนึ่ง
มันเป็นคนละตัว ใช่มันจะเป็นอีกแบบนึงครับมันจะซีเรียสกว่านี้มากอันนี้ก็คือบินชิวๆบินเล่น Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Alpha ครับ direct to Tango Point ครับ นะเราก็ต้องแจ้งเขาตลอดว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนความสูงเท่าไหร่จะมุ่งหน้าไปไหนเพื่อคนอื่นเขาจะบินเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าจะไม่มาโดนเราแน่ๆ
ค่ะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ย อาจจะร้องเพลงเปล่าเนี่ยเน็ตมาแล้วนะ
เน็ตมาแล้วใช่ไหมคะไม่ขึ้นค่ะ
ไม่ขึ้นหรอ
อ๋อจำเนื้อได้พี่กรณ์จำได้ไหม
ไป
มันต้องพี่กรณ์ขึ้นก่อนป้าบ้านของผีถ้ำนะอ่าหนึ่งสองสาม
โอเค บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
<laughs> ร้องไงต่อวะ
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
อ๋อ อยู่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสา ครเออเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
บ้านพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสา คร เราอยู่กันที่นาเกลือนะคะบนเครื่องบินเราก็เลยต้องร้องเพลงให้แบบอินกับ location นิดนึงใช่ไหมคะ
สุดยอด ขอจะลองได้นะครับผม
<laughs>
ไปเดี๋ยวพี่กรณ์พาไปลอง low pass สนามรอบหนึ่ง ก็คือเราจะบินต่ำเลียบสนามไป
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็มา landing
ปกติบินบ่อยไหมคะ
บ่อยอยู่ครับบ่อยบินแทบทุกวันเลย
โอ้โห
ไม่มีอะไรทำ
อยู่แถวนี้เหรอคะพี่กรณ์
เปล่าครับอยู่ไกลครับอยู่แจ้งวัฒนะ
โอ้โห สนามกอล์ฟนี่นา
ใช่มันคือสนามกอล์ฟ
ว้าว
เป็นไง นี่คือ low pass ครับผม เลียบสนามเลย
อ่า
แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม
โอ๊ย ไม่ให้แอนแบบเตรียมตัว
สวยสวยเมื่อกี้สวยไง
จังหวะแบบอ้า
เป็นไงครับก็หนุกหนุกเดี๋ยววันไหนมีเวลาเยอะๆเดี๋ยวบินกันนานๆ
ได้ค่ะ
Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Alpha ครับ Join left downwind ครับ full stop landing ครับผม อันนี้เขาเรียกว่า simulate forced landing นะครับก็คือเราจะทำเหมือนกับว่าเครื่องดับ แล้วต้องไปลงต้องทำยังไงดี อันนี้อยู่ในบทเรียนเนี่ยอันนี้คือดับเครื่องแล้วแต่ว่าต้องไปลงที่สนามให้ได้นักบินเขาก็ต้องรักษาความเร็วเนี่ยคือเครื่องนี่คือเบาสุดแล้วนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ต้องรักษาความเร็วของเครื่องบินให้อยู่ให้ได้ที่65ให้
เราก็แค่บังคับอันนี้ไป
มันยังลอยอยู่
อ๋อ
ใช่นี่คือการ landing แล้ว
เราพี่กรณ์จำได้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
พี่กรณ์บินบ่อยไง คือนักบินเขาถึงต้องใช้ชั่วโมงบินไง คือคำว่าชั่วโมงบินเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะสำหรับนักบินเพราะว่าถ้าเราชั่วโมงบินไม่พอเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เราจะทำแบบเนี้ยไม่ได้ โอเคเนี่ย landing แล้วไม่มีอะไรเลยก็แตะมันลงไป
ชิว
ปุ๊บปุ๊บนะนิ่มไหม
ๆแต่ก็เวียนหัวอยู่เหมือนกันนะคะ น่าจะเพราะตอนที่ตีลังกาเมื่อกี้
บินฉวัดเฉวียนไง
ตัวพี่กรณ์เองตอนแบบเป็นคนขับอย่างเงี้ยมันเวียนหัวป่ะคะ
ไม่เรารู้ตัว
อ๋อ
มันไม่เหมือนคนนั่งไง
อ๋อ
เหมือนเราขับรถอะบางทีเราขับรถเพื่อนเราก็บ่นใช่ปะล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็แบบกูขับดีนะมึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราขับให้คนอื่นนั่งอย่างนี้เราก็ไม่ควรทำอย่างนี้ไงแต่อันนี้คือเราทำให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้นะความรู้สึกอย่างเงี้ยเป็นไงครับมันไหม
ค่ะ มันค่ะ
ต้องอย่างนี้ดิ
ชอบ
วันหลังมาเล่นกันใหม่
ได้ค่ะ
เดี๋ยววันหลังไปเล่นนี่อยากเล่นเลยนะ jet surf ใช่ปะ
Jet surf ค่ะ
จัดไป
อยากเล่น wake เล่น jet surf อะไรเงี้ย
นี่เขาให้เราเข้าชาลีเมื่อกี้เราออกบาโวตรงนู้นใช่ปะก็ B อันนี้ก็
ค่ะ
C ไงแต่เครื่องบินก็คือต้องอยู่ตรงกลางเส้น โอเค very good ไหม สุดยอด